สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แบ่งตามลักษณะการเกิดออกเป็น2ลักษณะ คือ 1. สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. สิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องมาเรียนรู้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้าง สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ต้นไม้นั่นเองค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูผักผลไม้ต่างๆกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับผลไม้ต่างๆ เช่น ภาพแรกคืออะไรคะ สับปะรดนั่นเองค่ะ ภาพต่อไป ส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แตงโม ส่วนผักต่างๆนะคะ เช่น แครอท ผักกาดขาว และแตงกวา เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับพืชเสร็จแล้ว ต่อไปยังมีสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ ที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น แมว สุนัข แล้วก็นกค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เช่น ลูกบอล อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้า เด็กๆเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ไหมคะ ต่อไปนะคะ รถ เรือ และบ้านนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณ Kru Kwan จะให้เด็กๆทำกิจกรรมตามคุณ Kru Kwan นะคะ มาดูภาพแรกกันนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ดอกไม้นั่นเอง ภาพที่ 2 รถ ภาพที่ 3 กระเป๋า ภาพที่ 4 ต้นไม้ ภาพที่ 5 แมวนั่นเองค่ะ ภาพแรกคือภาพดอกไม้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภาพที่ 2 ภาพรถ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ ภาพที่ 3 ภาพกระเป๋า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ค่ะ ภาพที่ 4 ภาพต้นไม้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ภาพที่ 5 ภาพสุดท้าย แมว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกทุกข้อไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกทุกข้อเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ